This is Thai P B S Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านนะครับแล้ววันนี้กับเราสองคนผมวิทย์ สิทธิเวคินนะครับ
ผมไกด์รัฐศักดิ์ สกุลวัชรอนันต์ครับ
วันนี้จะคุยถึงเรื่องการบริหารเงินนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินสักก้อนหนึ่งติ้งต่างว่า หนึ่งแสนบาทนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะจะเงินนี้เนี่ยให้มันงอกเงยมีหลายวิธีครับหนึ่งเลยคือเงินฝากที่เราคิดได้อีกอย่างหนึ่งเคยมีคนพูดถึงสิ่งนี้ครับได้ยินมานานมากแล้วสลากออมสินนะฮะวันนี้เรามาคุยกันครับว่าถ้าเกิดว่ามีเงิน หนึ่งแสนบาทแล้วเนี่ยฝากเงินไว้ในธนาคารซึ่งแน่นอนการฝากมีหลายรูปแบบ
ครับ
กับลงทุนในสลากออมสินที่หลายคนเขาเคยได้ยินแต่บางคนอาจจะเคยที่จะเข้าไปในนั้นบางคนอาจจะบอกไม่เคยเลยวันนี้มาคุยกันครับไกด์แต่อันดับที่หนึ่งเลยเฮียได้ยินคำว่าสลากออมสินเนี่ยมาเป็นเวลาเป็นสิบปีแล้วแต่ก็ยังไม่เคยซื้อสักทีมีคนบอกว่ามันไร้พ่ายอธิบายก่อนว่ามันคืออะไรครับ
ผมเล่าให้ฟังแล้วกันครับมันเหมือนถ้าเราเราพูดถึงในเชิงธุรกิจกันก่อนเนาะสลากออมสินซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงสลากธกสด้วยผมขอพูดรวมๆกันเลยแล้วกันนะครับ
อืมอืมอืม
มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยากให้คนฝากเงินแต่มีโอกาสลุ้นผลตอบแทนที่สูงขึ้นก็คือเป็นสลากออมสินเป็นการรวมกันระหว่างเงินฝากกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเอามารวมกันครับ
โอเคโอเคอ่ะสมมุตินะฝากเงินเอาไว้ หนึ่งแสนบาทก็เหมือนกับว่ามีสิทธิ์ในการที่จะได้รู้รับอะไรบางอย่าง
ถูกต้อง
เงินต้นไม่ได้หายไปแต่ขณะเดียวกันระหว่างทางอาจจะมีสิทธิ์ได้รู้รับอะไรบางอย่าง
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้
ง่ายๆเลยครับแค่นี้เลยครับแต่วันนี้ความหมายก็คือว่าถ้ามีเงินอยู่ หนึ่งแสน บาท
อืม
ถ้าพูดถึงหนึ่งล้านผมว่ามันอาจจะแบบดูเยอะเกินไปคนดูอาจจะแบบเออเอาแสนหนึ่งพอแสนหนึ่งวันนี้ผมตอบคำถามโลกแตกแล้วกันนะครับว่าระหว่างฝากเงิน
เอาแสนหนึ่งก่อน อืม
กับซื้อสลากออมทรัพย์อันไหนคุ้มกว่ากัน
อืม
ผมให้แนวทางแบบนี้ครับสมมติวันนี้ เงิน หนึ่งแสน บาทเนี่ยผลตอบแทนที่ได้จากการฝากเงินมีอยู่สามรูปแบบก็จะมีฝากออมทรัพย์อันนี้ดอกเบี้ยน้อยสุดมากขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นฝากประจำและก็จะมีบัญชีเงินฝากอีกรูปแบบหนึ่งครับเขาเรียกว่าเงินฝากไม่ประจำอ่าโอเคโอเคทีเนี้ยด้วยอัตราดอกเบี้ยที่เราเอามาใช้ในการคำนวณนะครับเรายึดเป็นค่ากลางแต่ฉันใดฉะนั้นก่อนที่คุณจะเอาเงิน
อืม อ่ะฮะ โอเค
หนึ่งแสน ไปฝากแต่ละธนาคารควรศึกษาว่าแต่ละธนาคารให้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่
อืม
แต่อันนี้ผมอ้างอิงจากธนาคารแห่งประเทศไทยครับผลปรากฏคือดอกต่ำสุดเนี่ยคือออมทรัพย์เพราะมันถอนได้ตลอดเวลาเนาะ
อืมอืมอืม
แต่ดอกสูงสุดคือฝากประจำเพราะเงินฝากคุณอยู่กับที่
อืม
แต่เงินฝากที่อยู่ตรงกลางครับคือมากกว่าออมทรัพย์แต่น้อยกว่าฝากประจำคือฝากไม่ประจำครับเขาจูงใจให้คนเนี่ยฝากเงินด้วยอัตราดอกเบี้ยที่สูงแต่คงสูงไม่เท่าฝากประจำเพราะไม่งั้นธนาคารก็จะสูญเสียโอกาสในการเอาเงินเนี่ยไปทำกำไรด้วยการปล่อยกู้ต่อ
อืม อืม
ความน่าสนใจคือว่าถ้าผมสมมุติตัวเลขขึ้นมาขำๆแล้วกันครับว่าถ้าออมทรัพย์ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าฝากประจำ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และถ้าฝากไม่ประจำ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผลปรากฏก็คือว่า ในแต่ละปีเนี่ยแน่นอนผมเอาฝากประจำเป็นตัวตั้งแล้วกันสมมุติว่าคนคุณไม่มีเอา หนึ่งแสน ไปทำอย่างอื่นเลยหนึ่งปีคุณได้ดอกเบี้ย หนึ่งพันแปดร้อยสอง
อืม
ปีคุณได้ สามพันหกร้อย สาม ปีคุณได้ประมาณ ห้าพัน ห้าร้อย นิดนึงนะครับการคิดอัตราดอกเบี้ยมันเป็นทบต้นทบดอกเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราดอกเบี้ยก็จะมากกว่า ห้าพันสี่ร้อย ไปนิดนึง
อ่านึกออกนึกออก
โอเคไหมทีนี้คำถามคือว่าสมมุติว่าคุณเอาเงินไปฝากประจำเลย สองปี คุณได้ สามพันหกร้อย แต่คุณคิดว่าถ้าคุณจะเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อสลากออมสินคุณคิดว่าคุณจะมีโอกาสได้เงินมากกว่า สามพันหกร้อย หรือไม่
โอเคอันนี้เป็นการปักหมุดด้วยกันว่าถ้าเกิดเราเอาเงินไปฝากแล้วเนี่ยได้ดอกเบี้ยเท่านี้เนี่ยออกมาแล้วเป็นเท่านี้ทีนี้มาดูกันว่าแล้วตัวสลากออมทรัพย์ที่บอกมีทั้งสลากออมสินมีทั้งสลากสกสผลิตภัณฑ์ระดมเงินออมที่สามารถทำให้เราได้ลุ้นโชคมาดูกันหน่อยเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเล่นไม่เคยลงทุนหรือไม่เคยออมเงินในรูปแบบนี้มาก่อนเลย
อ่า ครับผมบอกก่อนแล้วกันครับสลากพวกนี้เนี่ยรางวัลที่หนึ่งจะมากกว่าสลากมากกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเยอะนะครับรางวัลที่หนึ่งของหวยเนี่ยขออนุญาตเรียกหวยแล้วกันนะฮะอยู่ที่หกล้าน
อืมอืม ครับ
แต่ถ้าเป็นสลากที่เป็นสลากออมทรัพย์เนี่ยจะมีทั้งห้าล้านสิบล้านและสามสิบล้าน
โอ้โห
So far so good เนาะฟังแล้ว
แต่ทีนี้ก็ต้องถามก่อนถ้าเกิดเป็นแบบนี้แสดงว่าโอกาสในการที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
เออ
มันสูงกว่าหรือมันน้อยกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล
มันน้อย มันน้อยกว่าครับมันน้อยกว่าถึงสี่ร้อย
โอกาสที่จะได้น้อยกว่าอีกเหรอ
น้อยกว่าสี่ร้อยสี่สิบเท่าครับ
อ่า โอเคอ่ะงั้นอธิบายให้ฟังมาเพราะว่าสลากธรรมดาสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งในล้าน
อธิบายครับ ใช่
อันนี้ทำไมมันมากกว่าสี่ร้อยกว่าเท่าล่ะครับ
เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันมีเพิ่มออกมาหนึ่งหลักครับสลากกินแบ่งรัฐบาลมีหกหลักสลากออมทรัพย์จะมีอยู่เจ็ดหลักเพราะฉะนั้นความยากจะเพิ่มขึ้นมาสิบเท่า
อ๋อ โอเคอ่าสิบเท่า
แล้ว แล้วมีหมวดอักษรไปแปะซึ่งหมวดอักษรเนี่ยของไทยมีกอไก่ถึงฮอนกฮูก
สี่สิบสี่ตัว
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นโอกาสคือคุณมีโอกาสได้สามสิบล้านนะครับหรือสิบล้านขึ้นอยู่กับชนิดของเงินฝากขึ้นอยู่กับชนิดของสลากแต่คุณก็จะมีโอกาสถูกยากกว่าถึงสี่ร้อยสี่สิบเท่า
มีความหมายว่า จากเดิมหลักแสนเป็นหลักล้านคูณสิบละคูณอีกสี่สิบสี่ก็เลย
ใช่
ยากกว่าสี่ร้อยสี่สิบเท่า
ใช่ครับ
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นก็คือว่าโอกาสได้น้อยกว่าแต่ถ้าได้ก็มีความหมายว่าอาจจะได้เงินเยอะกว่าก็ได้
ถูกต้องครับ
อาจารย์นั้นเป็นฝันนะเราดูข้อเท็จจริงก่อน
ถูกต้อง ถูกต้องครับข้อเท็จจริงคือวันนี้เรามาคุยกันที่ผลตอบแทนการันตีครับเพราะถ้าหากว่าคุณซื้อสลากออมสินผมเริ่มที่สลากออมสินก่อนนะครับถ้าคุณไปเปิดตัวการตารางการเปิดเผยข้อมูลผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าถ้าคุณซื้อเท่านี้คุณจะได้ผลตอบแทนเทียบเท่ากับอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เขามีตารางการเปิดเผยนะครับซึ่งมันดีครับแต่ผมจะบอกว่า
อืม
ไอ้ผลตอบแทนที่ได้จากผลตอบแทนการันตีเพราะว่าเขาจะให้จากอยู่สองแบบก็คือหนึ่งคุณจะได้จากอัตราดอกเบี้ยที่คุณนั้นน่ะเอาเงินไว้กับสลากจนครบอายุกำหนด
อ่าฮะโอเคโอเคคือก็เขาต้องการล็อกเพื่อที่เขาจะเอาเงินก้อนนี้ไปหากำไรเช่นเอาไปปล่อยกู้หาดอกเบี้ยอ่า
อันเนี้ยหนึ่งส่วนแล้ว ถูกต้อง กับอีกหนึ่งส่วนก็คือรางวัลที่การันตีว่าถูกแน่ๆเพราะว่าเวลาคุณซื้อเนี่ยหนึ่งแสนบาทเนี่ยคุณซื้อประมาณหลักพันหน่วยเนี่ยเพราะฉะนั้นมันการันตีอยู่แล้วว่าคุณถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัวแบบนี้เป็นต้น
โอ้โหโอเคนึกออกละนึกออกละ
โอเคไหมทีเนี้ยมันก็จะมีชนิดหนึ่งปีกับสองปีชนิดหนึ่งปีเนี่ยนะครับคุณจะได้ผลตอบแทนเนี่ยเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดบาท
การันตีนี่การันตีโอเค
การันตีการันตีแต่ถ้าคุณเอาเงินนี้ไปฝากประจำคุณจะได้ หนึ่งพันแปดร้อย ห่างกันเก้าร้อยบาทแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณซื้อชนิดสองปีคุณได้ผลตอบแทนเจ็ดร้อยหกสิบสี่บาท
โอเค
แต่ถ้าคุณเอาเงินนี้ไปฝากประจำคุณได้ สามพันหกร้อย
โอ้โหโอเคชัดเจน
โอเคไหมฮะ
โอเค
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคือค่าเสียโอกาสครับหมายความว่าถ้าคุณเอาเงินก้อนนี้ไปฝากไว้กับเงินฝากประจำคุณจะไม่มีโอกาสได้ลุ้นโชคไงครับ
แน่นอนโอเค
เพราะฉะนั้นส่วนต่างของเงินที่เกิดขึ้นมันคือโอกาสที่คุณคาดหวังว่าคุณจะถูกรางวัลใหญ่ๆ
ทีนี้ก็เลยคุณต้องชั่งน้ำหนักละสองข้างคุณอยากได้แบบไหน
ถูกต้องครับ
ถ้าเป็นธนาคารที่ตรงไปตรงมาเลยเป็นดอกเบี้ยแล้วก็บวกดอกแล้วก็ไปทบไปเรื่อยๆในขณะอีกอย่างคุณก็ต้องไปรอลุ้นคุณมีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นแต่มันขึ้นอยู่ว่าได้หรือไม่ได้
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับถ้าเป็นชนิดหนึ่งปีรางวัลสูงสุดสิบล้านครับถ้าเป็นชนิดสองปีรางวัลสูงสุดคือสามสิบล้าน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับคุณผมเลยบอกไม่ได้ว่าอะไรดีไม่ดีถ้าคุณอยากได้แน่ๆ
อืม
ไม่อยากลุ้น
อืมอืม
เอาเงินไปฝากประจำแต่ถ้าคุณอยากลุ้นหน่อยเผื่อวันนี้คุณจะได้รางวัลบ้างคุณก็เอาเงินไปซื้อในสลากออมสินแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับผมไม่ได้บอกข้อเสียคือสิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่การที่คุณจะเอาเงินเข้าไปฝากนั้นคุณไม่สามารถเลือกเลขได้เหมือนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
อ่าฮะ อืม
เพราะฉะนั้นการซื้อ หนึ่งพัน หน่วย หนึ่งพัน ใบจะเป็นการรันเลขโดยอัตโนมัติครับ
คือเขาจัดสรรให้แบบอัตโนมัติไปแล้ว
ถูกต้องครับ
คูคนฝากเงินนี้ running number มาเลยลำดับออกมาเป็นแบบนี้คือเป็นแบบนี้
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นนี่
เพราะฉะนั้นการที่ไปตามว่าเขาเขาเขาเอ่อทำนายมาว่าอย่างไรอันนี้ไม่ช่วยแล้วนะฮะ
ไม่มีผลแล้วครับ
ไม่มีแล้วเพราะว่าถึงคุณรู้ไปคุณก็เท่านั้นนะครับ
ถูกต้องครับเพราะมันขึ้นอยู่กับช่วงเลขสลากที่คุณได้มาอันนี้คือสลากออมสิน
ฮ่าฮ่า
สลากธกสเหมือนกันครับแต่โอกาสถูกจะยากกว่ามากๆครับ
ยากกว่าอีกเหรอเมื่อกี้คุณสี่ร้อยสี่สิบแล้วนะ
ยากกว่าอีกครับ ใช่ครับอันนี้เนี่ยมีตั้งแต่ความยากมีตั้งแต่สี่ร้อยกว่าเท่าไปจนถึงหมื่นกว่าเท่า คือจำนวนหลักเนี่ยมันเท่ากันคือเจ็ดหลักของตัวเลขแต่หมวดอักษรน่ะมันมีทั้งภาษาไทยหนึ่งหลักและภาษาอังกฤษอีกหนึ่งหลัก
ก็เอาสี่สิบสี่คูณยี่สิบหกแล้วคูณอีกสิบถ้าเทียบกับสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหโอเค
แต่รางวัลมันเยอะนะครับเพราะเขาให้หลักสิบล้านแต่ทีนี้คำถามคือว่าถ้าผมเอามาเปรียบเทียบกันว่าถ้าเป็นสลากดิจิตอลธกสเนี่ยมีแบบชนิดดิจิตอลและแบบสมุด หนึ่งแสน บาทซื้อแบบดิจิตอลได้ สองพัน หน่วย หนึ่งแสน บาทซื้อแบบสมุดได้ หนึ่งพัน หน่วยแต่ความน่าสนใจก็คือว่าผลตอบแทนชนิดดิจิตอลเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าเป็นชนิดสองปีแบบสมุดคุณได้แปดร้อยยี่สิบบาท ความหมายคือว่ามันได้น้อยกว่าหลักการมันถูกแล้วนะครับที่มันต้องน้อยกว่าเพราะเขาต้องมีการเก็บเงินจัดสรรปันส่วนของเงินบางส่วนเพื่อเอาไปเป็นเงินรางวัลให้กับผู้ที่ถูก
นึกออกอือหือ
ถูกต้องไหมครับแต่เงินฝากออมทรัพย์เนี่ยคือมันคือเงินทั้งก้อนที่ได้มาจากผลกำไรของธนาคารที่เขาจ่ายเราในรูปแบบดอกเบี้ยเขาไม่ต้องปันผลส่วนหนึ่งไปเป็นเงินรางวัลไงครับลักษณะโครงสร้างต้นทุนและการทำราคาเนี่ยมันเลยต้องให้ผลตอบแทนที่น้อยกว่าเพื่อเจียดเงินอีกส่วนหนึ่งไปเป็นเงินรางวัลให้กับผู้ที่ถูกรางวัลฮะ
โอ้โหนี่เรียบเรียงมาเป็นอย่างดีทีนี้ก็ชั่งน้ำหนักแหละครับเงินต้นเท่ากันขึ้นกับคุณจะเลือกแบบไหนเอาชัวร์ๆดอกเบี้ย อันนี้อาจจะต้องไปลุ้นเอาเอ๊ะจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอันนั้นชัวร์กว่าในขณะที่อีกอันหนึ่งคุณก็อาจจะได้ผลตอบแทนล็อกน้อยกว่าแต่ว่าคุณได้มีโอกาสในการที่จะลุ้นส่วนคุณจะประเมินแล้วดีไม่ดีขนาดไหนอย่างไรอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่นี่คือหลักคิดท้ายที่สุดอยากจะฝากอะไรไว้สำหรับตัวหลักในการที่จะพิจารณาชั่งน้ำหนักครับ
ง่ายๆครับ ถ้าคิดว่า หนึ่งแสน บาทนี้เป็น หนึ่งแสน บาทแรกเนี่ยแล้วต้องการผลตอบแทนที่แน่นอน ไม่ต้องลุ้นไปลุ้นมา ก็เข้าเงินฝากประจำไปดีที่สุดครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าเงินเนี่ยยังมีความจำเป็นต้องใช้หรือต้องเอามาหมุน อาจจะเป็นบัญชีฝากไม่ประจำหรือฝากออมทรัพย์ในท้ายที่สุดก็ได้ แต่ถ้าคิดว่าฉันเกิดมาเนี่ยฉันเกิดมาพร้อมกับหมอดูทำนายทายทักมาแล้ว ฉันเชื่อมั่นในดวงพื้นดวงฉันก็ไปที่สลากออมสิน หรือสลากธกสก็ได้ อย่าลืมนะครับ ที่ผมพูดเนี่ยแม้ว่าผลตอบแทนจะน้อยกว่า แต่ถ้าคุณโชคดีจริง ๆ
อืม
คุณก็จะเป็นเศรษฐีเงิน สิบ ล้าน ไม่ใช่หลักล้านนะครับ
อ่า
เงิน สิบ ล้านได้เลย
ตรงไปตรงมาอันนี้ให้หลักคิดไว้นะครับว่าถ้าหากว่าเรามีเงินสักก้อนหนึ่งต้องพิจารณาเนี่ยหลักคิดในการพิจารณาชั่งน้ำหนักสองอย่างท่านจะเลือกแบบไหนและนี่คือเศรษฐกิจติดบ้านนะครับถ้าเกิดท่านมีความสนใจเนื้อหาสาระทางเศรษฐกิจแบบนี้ ท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่เพจสาระดี Thai PBS และทุกช่องทางเลยของ Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วเราพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBSPodcast ดอท คอม แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud